ผมเป็นมะเร็งที่ไตนะครับ ผมเป็นระยะที่สามด้วย คือถ้าที่สี่เนี่ยไม่เกินหกเดือนผมเสียชีวิต แล้วพอเช้านั้นผมก็ทำงานผมฉี่ฉี่แบบฉี่ไม่สุด ฉี่แล้วมันอั้น คือฉี่แล้วมันหยุดเองอะครับ มันทรมานมันเจ็บมาก มัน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 หยุดเอง
ค่ะ
ครับ แล้วผมก็ต้องไป admit ที่ศิครินทร์ผม admit แล้วหมอก็ซาวเข้า ซี ที สแกนเลยนะครับ ก็แล้วก็มาฟังผล ฟังผลรู้สึกว่าฟังฟังวันนั้นเลยครับ หมอก็บอกว่าผมเป็นระยะที่สามด้วย คือถ้าที่สี่เนี่ยไม่เกินหกเดือนผมเสียชีวิต มันก็จะไปได้อีกสองที่คือคือไปที่ปอด แล้วก็ไปในกระดูก ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักพี่นก
ค่ะ
เราเฮ้ยลองกินดูไหม เพราะว่าผมมันต้อง follow up ทุกสามเดือน
ค่ะ
คือที่ผ่านมาคือสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แต่พอออกจากโรงพยาบาลผมก็กินเลย
ค่ะ
ผมกินไปประมาณสามชุด ชุดมะเร็งเลยนะครับ
สามชุด
ชุดมะเร็ง
ค่ะ
ผมก็กินไปเรื่อย
ค่ะ
กินกินจนหมอนัดเมื่อสามเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ไปสแกนปอดนะครับ เพราะว่าเชื้อผมหนึ่งคือขึ้นมาที่ปอดกับกระดูก
โอเค ค่ะ
อ่า
โอเค
สามเดือนที่ผ่านมาผมไปไปตรวจที่ปอด
แล้วผลเป็นยังไงคะคุณจุมพล
หมอก็ตกใจว่า ก็ก็ไม่ได้ตกใจหรอกหมอก็ยินดีด้วยว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ
แล้วตอนนี้อยากทราบว่าสุขภาพที่เราเห็นได้ชัดที่เราสังเกตตัวเองได้มันเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่ทานเซอร์เมตินไป
ผมก็รู้สึกว่าเราเรามีอะไรที่ดีๆเข้าไปในร่างกาย
ค่ะค่ะพี่จุม
จากร่างกายที่เราทรุด ผมว่าควรที่ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
เราก็สามารถทำอะไรที่มันมีประโยชน์ทำอะไรเพื่อคนอื่นทำอะไรเพื่อคนที่เรารักได้ตลอดไปในตลอดชีวิตเลยครับ ผมตังผมก็มีแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
มัน <laughs> มันไม่ใช่
มันมันมันไม่ใช่เพราะถูกถูกเอาไปให้หมอให้ค่าผ่าตัดหมด แต่ทำไมเราไม่เอาไม่เอาตังค์ที่เรามีมาซื้อยาดีๆกิน
อ๋อ